กับข้าวหน่อยนะ ตอนเย็นน่ะรถใหม่น่ะ
สวัสดีค่ะอีสานแซ่บค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำกระทงกันค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียม ทำกระทงกันนะคะทุกคนพรุ่งนี้ลอยกระทงแล้วนะจ๊ะ
เพิ่งไปไหนนะ เราไปเก็บภาพก่อนสุดท้ายก็คือไปลอยกระทงหน้าอาเดอร์กันนะครับ ตรงนั้นมีป้ายวิทยาลัย นะภาพนี้จะเป็นภาพปิดท้ายของวันเลยนะ ชุดสวยๆจะได้เอาไปโชว์ นะครับสาธารณชน แอปเปิลมาตื่นตั้งแต่ตีสี่มาแต่งตัวแล้วก็ลงมา นะครับประชาสัมพันธ์ไปยังนักศึกษานะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับของลานศิลปวัฒนธรรมนะครับในวันนี้ครับชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานครับจัดกิจกรรมการผลิตกระทงครับ นะเพื่อถือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทยครับแล้วก็เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้มีกระทงครับกลับบ้านกันคนละหนึ่ง กระทงกันนะครับ
ค่ะ
อาจารย์เสื้ออาจารย์สวยมากเลยค่ะ
อ๋อของเก่า
สวยๆค่ะอาจารย์เข้ากันเลยค่ะ
อันนี้ก็แมส
อุดรธานีเลยนะครับเนี่ย
เออ
อุดรธานี
เนาะ อาจารย์เข้ากันเลยนะคะคนเดียวกันเลย
เด็กๆก็ทำกระทงกันนะคะ คนนี้น้องนโมนะคะแล้วก็น้องพุทโธค่ะ บรรยากาศการทำกระทงนะคะ สวัสดีค่ะอีสานแซ่บค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอีสานแซ่บนะคะพรุ่งนี้วันลอยกระทงแล้วค่ะเราก็เลยจะพาทุกคนนะคะมารับชมบรรยากาศของการทำกระทงกันค่ะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวไปลอยกระทงนะคะ
แล้วเราเปิดช่วงไหนคะเปิดช่วงเปิดได้ตลอดเวลา
ชอบเสือ ไม่พี่ชอบเสือเสือจากัว มันวิ่งเร็วไงพี่ก็เลยอยาก แต่ขนาดว่าพี่เคยตอนสงกรานต์เมื่อสองสามปีแล้วนะก่อนก่อนที่โควิดนะ เพื่อนพี่มันไปเพ้นลายแล้วแล้วแฟนมันก็เลยอ่ะพี่เต้ยงั้นเดี๋ยวพี่มาลองเปลี่ยนพี่หน่อยอ่ะเพื่อ ก็เลยไปนอนที่บ้านนี่แต่มันมาแค่เพ้นเฉยๆนะ ตรงเนี้ยครึ่งหลัง ครึ่งหลังมันแค่จบครึ่ง
อาเทปก่อน
ใช่ค่ะอาจารย์
ประชาสัมพันธ์นะครับไปยังนักศึกษาวิทยาลัยสังคมนะครับขณะนี้ชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานนะครับได้จัดกิจกรรม นะครับเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับเราทำกิจกรรมนะครับในการประดิษฐ์กระทงนะครับมีอุปกรณ์ให้นักศึกษาครบทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยใบตองดอกไม้ธูปเทียนนะครับนักศึกษาคนไหนที่สนใจอยากจะร่วมทำกระทงกันนะครับกับชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานนะครับเชิญได้ที่บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมนะครับมีต้นกล้วยใบตองนะครับดอกไม้ธูปเทียน นะครับไว้สำหรับเตรียมจัดเตรียมไว้สำหรับนักศึกษาพร้อมไว้หมดแล้วครับนักศึกษาสามารถมาร่วมกันทำกระทงนะครับเพื่อจะได้เอาไปลอยกระทงกันในวันนี้ได้เลยนะครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่งอแงเลยแข็งแรง
นักศึกษาครับตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับที่เราจะทำพิธีเปิดนะครับก็ให้นักศึกษานะครับ หยุดพักการทำกระทงกันสักครู่นะครับ
สวยมากเลยค่ะลูก
แล้วก็ นะครับ
อาจารย์ขอดู
นั่งให้เรียบร้อยนะ หยุดพักการทำกระทงสักครู่หนึ่งแล้วก็นั่งให้เรียบร้อยครับแล้วก็
น่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเชิญประธานในกิจกรรมนี้ครับมาทำการเปิดกิจกรรมนะครับ
เอามาโชว์ตรงนี้นะ สวยมากเลยค่ะกระทงแรกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กิจกรรมลอยกระทงนะครับเป็นกิจกรรมอัน ดีงามของไทยนะครับซึ่งจัดขึ้นทุกปีนะครับซึ่งในปีนี้นะครับตรงกับวันที่
น่ารัก
ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานครับก็ มีความดีใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยเอกดร นะครับเจริญชัยพรชัยเพชรครับเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับโครงการ สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยเอกดรเจริญชัยพรชัยเพชรด้านบนครับขอเสียงปรบมือด้วยครับนักศึกษาครับ
เรียนท่านคณบดีบริหารธุรกิจนะครับ และหัวหน้าสาขาบัญชี แล้วก็หัวหน้า ชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสาน วันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญอีกครั้งหนึ่งที่เรามาร่วมกิจกรรม โดยมี สมาชิกชมรมเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ก็คือนักศึกษาที่สนใจ ใน การทำกระทง ใช้วัสดุธรรมชาติ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการทำประเพณีพิธีลอยกระทงนะครับ ซึ่งประเพณีวันลอยกระทงจริงๆเนี่ยก็จะมีเกิดขึ้นเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ถามกับนักศึกษาที่เป็นชมรมศิลปะ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนี้ก็ได้บอกไว้ว่าจะรอครอบครัวจะรอเพื่อนจะรอแฟนนะครับ เพื่อที่จะไปลอยที่ ที่หนองประจักษ์นะครับ แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ศาลเจ้าปู่ย่าที่หนองบัวนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มามีโอกาสมา เปิดใน การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม โดยใช้ประเพณีลอยกระทง แล้วก็อยากจะขอให้นักศึกษานะครับมีความมั่นใจ ในการทำ ประกอบพิธีกระทงโดยใช้วัสดุธรรมชาติ ซึ่งก็มาจาก กล้วยบ้างใบตองบ้างนะครับ แล้วยังมี ขนมไทยๆนะครับ ขนม ที่ น่าอร่อยให้ชื่นชมอีก ทีนี้อยากจะขอให้นักศึกษานะครับที่มาในวันนี้มีความภูมิใจว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีที่ชื่อว่าประเพณีลอยกระทงนะครับ ซึ่งวันลอยกระทงมีความสำคัญเพราะว่า เป็น ในระดับของประเทศก็จะมีทั้งประเทศจีนก็มีประเทศอินเดียก็มี รวมทั้งประเทศไทยเราด้วย ก็ได้น้อมนำเอาประเพณีลอยกระทงเนี่ยมาดำเนินการตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนมาถึงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ขอให้พวกเรามีความตั้งอกตั้งใจในการทำก็คิดว่าคงจะมีส่วนทำให้เราอิ่มเอิบใจ ในการเข้ามาเป็นการอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงนี้ และขอ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายว่าพิธีลอยกระทงนี้เป็นพิธีในการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ต่อผู้มีพระคุณอันนี้หมายถึงอะไรก็คือพระแม่คงคานะครับ ที่เราเรียกกันว่าเป็นน้ำนะครับ พระแม่คงคานี้นอกจากจะให้ สิ่ง วันเกิดของการผลิตต่างๆโดยเฉพาะทางด้านของเกษตรกรรม หรือว่าทางด้านของพืชผลต่างๆเนี่ยก็ต้องอาศัยน้ำเป็นสำคัญ งั้นวันลอยกระทงก็เลยเป็นการจัด สิ่งหอมแล้วก็เครื่องดอกไม้ ธูปเทียนแล้วก็ลอย ไปกับ ให้กับทางพระแม่คงคาหรือแม่น้ำนอกจากจะเป็นการเสริมสร้างสิ่งดีๆแล้วก็ยังเป็นการอธิษฐานเพื่อขอการสะเดาะเคราะห์นะครับให้เรามีอายุมั่นขวัญยืนให้เรามีโชคมีชัยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ ประเพณีลอยกระทงนี้ที่นักศึกษากำลังร่วมมือกันทำนี้จงยืน ยั่งยืนยาวนานสมดุลและสิ่งที่นักศึกษาทุกคนได้ก็ขอให้ได้ตามที่ต้องการสมหวังตามปรารถนา สะเดาะเคราะห์ลอยเคราะห์ลอยโศกออกไปนะครับไปทางแม่น้ำและได้รับสิ่งดีๆกลับเข้ามาครับวันนี้ก็ขอเปิดพิธีนะครับประเพณีการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงณบัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไปนะครับจะขอเก็บภาพนะครับเดี๋ยวให้นักศึกษาทุกคนครับมาบนเวทีกันนิดนึงครับมาอยู่ด้านหน้าเวทีนี้มาช่วยกันนะครับถ่ายรูปกันแป๊บนึงนะครับ มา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 ถอดเสื้อถอดเสื้อแขนยาวออกนะครับ ใส่ชุดสวยๆนะครับชุดไทยมาอยู่ด้านมาอยู่หลังโต๊ะเลย เก็บภาพกันหน่อยครับพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนที่มา
น้องออยน้องออยพี่ขอพี่ขออะไรพี่ขออะไรนะคะ
มาเปิ้ลมา มานั่งนี่เลยครับมา
ของน้องเหรอครับเอาไว้ตรงนี้นะ
มาครับมาอะไรครับการรักษา อ๋อ ครับผมอ่ะมาเลยครับ มาลุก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 นัตการออมสิน ลุกก่อนพักก่อนลุกตีลุกมา เชิญเลยครับนักศึกษามา มาทำกระทงกันครับ มาทำกระทงด้วยกันเข้ามาได้เลยครับ มาได้ทุกสาขาครับทุกๆสาขาทำกระทงได้หมดเลยครับมา ครับ จัด balance ให้อาจารย์หน่อยครับทางนี้มันหนักข้างไปครับ นักศึกษาเชิญเลยครับ มาจะได้มีหลากหลายสาขาครับเก็บภาพแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ ให้ทำกระทงด้านในได้เลยครับ อ่าโอเคสวยแล้วครับ ได้ครับ อ่าขยับชิดๆกันหน่อยนะครับ อ่า โอเคไหมครับพี่มนู ได้นะครับนับได้เลยครับผม มองกล้องครับมองกล้อง ฝากฝากโทรศัพท์มือถือด้วยครับ มองกล้องนะครับเก็บจากมือถือบ้างครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณอาจารย์ดรครับ
สวัสดีค่ะ ลอยกระทงกันค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะทำกระทงไปลอยกันนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ วันนี้พวกเราก็เลยมาทำกระทงกันค่ะ พิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝีมือการทำกระทงกันค่ะว่า สวยงามขนาดไหนนะคะ ไม่เห็นค่ะ <laughs> บรรยากาศการทำกระทงนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของอีสานแซ่บด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ไปลอยกระทงที่ไหนเดี๋ยวจะพา ทุกคนมาชมบรรยากาศการลอยกระทงกันนะคะ วันนี้ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของอีสานแซ่บด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอาหารอีสานแซ่บๆขอบคุณที่รับชมค่ะ